รถเก่าๆนะครับ เย็นสะใจ เห็นเก่าอย่างนี้ ก็เย็นจับใจอยู่นะครับ คอยเย็นใหม่คูเกียร์นะครับ แผงหน้าใหม่ ล้างระบบใหม่ ดูแลให้หมด รับประกันพร้อมนะครับ รถใช้งานหนักไม่ค่อยได้ดูแลนะครับ เย็นจับใจ เย็นแบบฉ่ำๆ ไม่น่าจะต่ำกว่า 3.3 3.4 นะครับ